เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ข้อ ยี่สิบเก้า According to the passage, what are the, the scientists proposing to do? สืบเนื่องมาจากบทความแล้วเนี่ย อะไรที่นักวิทยาศาสตร์ propose to propose to propose to มันแปลว่า เสนอ หรืออาจจะแปลว่า ขอแต่งงานก็ได้ อย่างเช่นแบบ he proposed to his girlfriend ก็คือเขาขอแฟนของเขาแต่งงาน แต่ในที่นี้ที่เขาถามเนี่ย เขาถามว่าอะไรที่นักวิทยาศาสตร์เสนอที่จะทำเนาะ ข้อแรก เขาบอกว่า to reduce greenhouse gases. Reduce แปลว่าอะไร reduce แปลว่าลด noun ของมันก็คือ reduction greenhouse gases ก็คือก๊าซเรือนกระจกนั่นเอง เพื่อที่จะลดก๊าซเรือนกระจกใช่ไหม ข้อที่สอง to strengthen the Arctic ice cap เพื่อที่จะ strength strengthen เราเคยเห็นคำนี้ปะ strength เฉยๆ มันแปลว่าความแข็งแรง แต่ในที่นี้มันเป็นทั้งคำเนี่ยเป็นนาม แปลว่าทำให้แข็งแรง ทำอะไรให้แข็งแรง ทำชั้นน้ำแข็งเนี่ยให้มันแข็งแรง ข้อที่สาม to find new habitats for animal เพื่อที่จะ find หา new habitats ที่อยู่อาศัยอันใหม่ให้กับสัตว์นั่นเอง และข้อที่สี่ to solve the problems of environment เพื่อที่จะแก้ไขอะไร ปัญหา solve problem เราจะได้ยินคำนี้คู่กันบ่อยๆ แก้ปัญหาของ environment คือสภาพแวดล้อม อะไรที่นักวิทยาศาสตร์ต้องการจะทำ ลดก๊าซเรือนกระจกหรือเปล่า เขาไม่ได้พูดเลยนะ ใช่ปะก็ไม่น่าจะใช่ To find new habitats for animals เพื่อที่จะหาที่อยู่อาศัยให้กับสัตว์ เรามาลองดูสิ ที่อยู่อาศัยให้สัตว์ เขาพูดสัตว์ตรงไหนบ้าง เนี่ยเขาพูดสัตว์แต่ตรงนี้ใช่ปะเขาบอกถ้าไม่มีถ้าไม่มี sea ice แล้วเนี่ยสัตว์ก็จะไม่มีที่อยู่เนาะ เนี่ยเขาพูด ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เขาต้องการจะทำมันก็ต้องเกี่ยวเกี่ยวกับไอซ์ใช่ไหม สัตว์นี่มันก็ต้องไม่ใช่ ข้อข้อที่สามก็เพื่อแก้ปัญหาเกี่ยวกับสภาพแวดล้อม มาดูกัน ข้อนี้ keyword เลย เนี่ยเขาพูดบอกว่า paragraph นี้เขาบอกเขามีไอเดียใช่ไหม ว่าจะสร้างเครื่องสูบน้ำแล้วเครื่องสูบน้ำก็จะทำให้น้ำที่อยู่บนกระจายแพร่น้ำไปบนพื้นผิวของน้ำแข็ง แล้วก็ทำให้มันแข็งให้เกิด layer of ice ใช่ไหม ให้เกิดชั้นของน้ำแข็งที่เพิ่มขึ้น ดังนั้นเขาต้องการทำให้ชั้นน้ำแข็งมันเพิ่มขึ้น ดังนั้นข้อนี้มันเกี่ยวกับชั้นน้ำแข็ง ข้อนี้มีน้ำแข็งใช่ไหม มันก็ต้องตอบข้อ สอง ค่ะ to strengthen the Arctic ice cap.
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
อากาศร้อน ต้องกินไอติม ถ้าอยากยิ้ม ต้องดู Nestle School